เงินบาทอ่อนค่า แข็งค่าคืออะไร แล้วมีผลกับเรายังไง สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ ช่วงนี้ก็มีข่าวนะคะว่าเงินบาทไทยอ่อนค่าลงนะคะ เมื่อเทียบกับเงินสหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะคะ แบบนี้เงินบาทอ่อนค่า เงินบาทแข็งค่าคืออะไร แล้วมีผลกับเรายังไงค่ะ อันแรกเลยนะคะ เงินบาทอ่อนค่าคืออะไร เงินบาทอ่อนค่าก็หมายความว่าเราเนี่ยใช้เงินบาทไทยนะคะ ไปแลกสกุลเงินต่างประเทศได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเมื่อก่อนนะ ถ้าเราจะไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาค่ะ เราแลกเงินโดยใช้เงิน สามสิบ บาท ก็แลกเงินได้ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะคะ แต่ณปัจจุบันนะ ถ้าเราจะแลก หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ เราต้องใช้เงินบาทถึง สามสิบหก บาทเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเงินบาทของเราแลกเงินดอลลาร์ได้น้อยลง นั่นหมายความว่าเงินบาทเราอ่อนแอลง จึงเรียกว่าเงินบาทอ่อนค่าค่ะ แล้วกรณีที่เงินบาทอ่อนค่า ใครเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ส่งออกนะ กลุ่มผู้ที่ทำงานในต่างประเทศนะคะ รวมถึงผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ เนื่องจากว่าเขารับเงินมาเป็นเงินดอลลาร์นะคะ ดังนั้นถ้าเรามาแลกกลับเป็นเงินบาทไทยเนี่ย จึงได้ในจำนวนที่มากขึ้นในกรณีที่เงินบาทอ่อนค่าค่ะ และผู้ที่เสียประโยชน์ในกรณีที่เงินบาทอ่อนค่านะคะ ก็อย่างเช่นผู้ที่นำเข้าสินค้าเข้ามานะ ก็จะทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าประชาชนทั่วไปก็ตามที่ซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการจากต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็จะทำให้มีราคาของสินค้าหรือว่าบริการที่สูงขึ้นนะ รวมถึงผู้ที่มีภาระที่ต้องชำระหนี้ให้กับต่างประเทศนะคะ แบบนี้ก็ต้องใช้เงินบาทในการชำระหนี้จากต่างประเทศที่มากขึ้นด้วยค่ะส่วนเงินบาทแข็งค่าคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราใช้เงินบาทไปแลกกับสกุลเงินต่างประเทศได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าปีนี้เราจะไปแลกเงิน หนึ่ง ดอลลาร์ใช่ไหมคะ เราต้องใช้เงินถึง สามสิบหก บาท แต่ปีต่อไปเราอาจจะต้องไปแลกเงิน หนึ่ง ดอลลาร์ แต่ว่าใช้เงินแค่ สามสิบ บาทแค่นั้นเอง นั่นหมายความว่าเงินบาทของเราเนี่ยแลกได้มากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น แบบนี้เรียกว่าเงินบาทแข็งค่าค่ะสำหรับค่าเงินบาทแข็งค่านะคะ ใครเป็นผู้รับประโยชน์หรือว่าใครเป็นผู้เสียประโยชน์เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างที่เป็นส่วนของการตรงข้ามกับกรณีที่เงินบาทอ่อนค่าค่ะ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการวางแผนการเงินการลงทุนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ